อยู่คนเดียวให้ได้รักตัวเองให้เป็น มื้อนี้มาดามสิมาเล่าแชร์สนทนาภาษาธรรมะนะจ๊ะพี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามกะ สิมาเล่า แชร์สนทนาภาษาธรรมะคือเก่านะจ๊ะพี่น้องเนาะ ธรรมะหัวข้อมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะก็คือหัวข้อที่ว่า รักตัวเองให้เป็นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ พอเว้าถึงเรื่องความรักนี่เนาะจ๊ะพี่น้องคงสิบ่มีไผที่บ่ฮู้จักคำว่าความรักเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพราะ ทุกคนต่างก็ต้องเคยผ่านมานะจ๊ะพี่น้องเนาะ อาจจะอยู่ใน ช่วงของความรักอยู่ตอนนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บางคนนะจ๊ะพี่น้องตอนนี้ก็กำลัง มีความรักครั้งใหม่ ความรักก็เป็นไปด้วยดี มีแต่ความสุขนะจ๊ะพี่น้องเนาะเออ คือว่าสมหวังในความรักนะจ๊ะพี่น้อง ยังบ่ได้เจอกับความทุกข์ ความรักยังบ่ทำให้เกิดความทุกข์เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโชคดีไปแม่นบ่จ๊ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับไผตอนนี้ที่แบบว่า ความรักเป็นพิษ เออ ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนกับสามี เออ แล้วก็มันบ่ลงรอยกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะแฟนอาจจะไปมีคนใหม่เออแบบนี้ แล้วก็ บางที แฟนอาจจะบ่ได้มีคนใหม่ก็เป็นได้แต่อาจจะเกิดจากการที่เฮาคิดไปเองระแวงไปเองนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องการที่คนเฮามีชีวิตคู่มีความรักแล้วมันบ่มีอิหยังที่แบบว่า สวยงามนะจ๊ะพี่น้องมันบ่ได้ โลกทั้งใบเป็นสีชมพูเลยเวลาที่คนเฮามีความรักมันก็มีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ปนเป กันไปนะจ๊ะพี่น้องเออ แต่ว่า อัน เว้าถึงว่าความรักที่เป็นพิษนี่ มันก็เฮ็ดให้ชีวิตความของคนเฮาเนี่ยเป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะเออ บ่รู้สิหันหน้าไปแก้ไขปัญหาจั่งใดแต่ก็ต้องทนอยู่นะจ๊ะพี่น้อง เออทนอยู่ทนทนไปนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เออ แต่ว่าถ้าเฮาลองตั้งสตินะจ๊ะพี่น้องเนาะคิดสักนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ว่าชีวิตของเฮาเนี่ยเฮาสิยอมทุกข์มื้อนี้บ่ สิทุกข์แค่มื้อนี้หรือสิทุกข์ตลอดไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเป็นคนเลือกเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ชีวิตนี้มันเป็นของเฮาเฮามีสิทธิ์สิสุขหรือสิทุกข์อยู่ที่เฮาสิเลือกคิดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะจ๊ะพี่น้องเป็นวันเริ่มต้น ของเดือนแห่งความรักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็เลยถือโอกาสนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาสนทนาภาษาธรรมะ เพื่อสิได้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจพี่น้องที่เขามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องมาดามหวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์ต่อคนที่เขามารับชมบ่หลายกันหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ้าวเฮาก็มาเริ่มกันเลยนะเว้าถึงเรื่องของความรักเนาะจ้ะพี่น้องบ่มีไผที่ บ่ต้องการเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ อาจจะต้องการความรักจาก พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าความรักจากคนรักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ คือจัง ทุกมื้อนี้ก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ความรักบ่ว่าสิเป็น จากครอบครัวหรือจาก เพื่อนร่วมงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็สิขอเล่าถึงในเรื่องความรักในเชิง ผู้บ่าวผู้สาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ เพราะว่า มาดามสิมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวมาดามเองนะจ๊ะพี่น้องว่ามาดามใส่ธรรมะในการ ไอ ว่าธรรมะนี่มันเกี่ยวของกับเรื่องความรักของมาดามจังไดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเออ ก็คือว่า ความรักของมาดามตอนนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็คือว่าเฮาก็ได้ เลิกล่าก็คือจบกันไปแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกับอาจารย์นองและที่นี่ มาดามนี่ ก็คือได้เรียนรู้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะได้เรียนรู้ว่าหยังมาติได้เรียนรู้ว่า คนเฮา จะต้องอยู่ด้วยตัวของเฮาเองให้ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะรักตัวเองให้เป็นเออ เฮา ต้องรักตัวเองจากใจของเฮาเองให้เป็นก่อนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปโหยหาหรือแสวงหาความรักจากไผเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮารักตัวเองเป็นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมีความสุข เฮาสามารถมอบความอบอุ่น ให้กับตัวเฮาได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮารักตัวเองบ่เป็นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิต้องออกไปวิ่งไปตามหา คนรักเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะซึ่งคนรักที่เฮาตามหานี่ส่วนมากเนี่ยสิบ่ค่อยตรงกับความต้องการของ ของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเออความต้องการของเฮาคือหยัง อยากได้คนดีหน้าตาดี ไอ้ฐานะทางการเงินก็ดีนิสัยดีเออ บ่กินเหล้าบ่สูบยาน้ำใจดีฮักครอบครัวอืม ฮักเฮาได้ก็ต้องฮักลูกเฮาได้คือผู้หลังคนนี่ก็มีลูกติดจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออซึ่งผู้หญิงเฮาหลายๆคนนะสิก็ ตามหาแล้วก็อยากได้ ปรารถนาที่จะอยากได้อยากเจอความรักแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เห็นได้ว่าในสิ่งที่เฮากำลังต้องการหรือตามหาอยู่ มันบ่ได้เจอง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องเออ บางคนกว่าสิเจอกะ จักไปพ้ออีหยังมาแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สารพัด ต้องกินข้าวกับน้ำตา ในแต่ละมื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออ กินเหล้าแน่ติดการพนันแน่เล่นบอลติดหวย บางคนก็ถึงกับเจ้าชู้นะจ๊ะพี่น้องเนาะผู้ชายเจ้าชู้นี่ คันสิว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายเนี่ย มันก็แม่นอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าผู้หญิงคนใดก็คือสิบ่มีไผที่อยากจะเจอผู้ชายเจ้าชู้หรอกเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องมันก็เป็น ปัญหาที่มันเกิดมาจากความรักที่เฮาตามหาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตนำกันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ บ่รู้คือกันนะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิไปรอด ถึงมื้อใดแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เออ อาจสิไป ไปแบบฝืดๆคัดๆอะไรพี่น้องไปแบบ ทุลักทุเลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออมันบ่ได้ราบรื่นหรอกจ้ะพี่น้อง บางคนก็ ผัวทั้งกินเหล้าสูบยาติดยาบ้า การพนันทุกสิ่งทุกอย่างมันเอาเบิดเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าผู้หญิงเฮาก็ยอมทนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ยอมทนเพื่อหยังผู้หลังคนเนี่ย จากที่มาดามได้เคยไปประสบไปถามเขามา อันดับแรกก็ย้อนว่าความฮักอืม ฮักเพราะหยังฮักเพราะว่าขาดสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ และก็สาเหตุที่สองที่ทำให้ต้องทนอยู่ก็คือมีลูกมีเต้านำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะย่านลูกเป็นกำพร้ากำพร้อยอย่างซั่นจังซี่ย่านลูกมีปมด้อยเนาะจ้ะพี่น้องเออ นี่แหละจ้ะพี่น้องมันเป็นสาเหตุหลักสองสองสาเหตุเนี่ยที่มาดามได้ลองไปสอบถามคนที่ มีผัวแบบลักษณะนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออ คนเฮามีความฮักได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องมีสติเด้จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิเอาผัวเฮากะ อยากมีความฮักอยากมีแฟนกะ บ่ลืมหูลืมตานะจ๊ะพี่น้องเนาะ คือวินาทีนี้กูไผก็ได้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้อง สังเกตเนาะจ้ะพี่น้องสังเกตเบิ่งพฤติกรรมของเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเฮาเนี่ยสิสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้อยู่บ่สิสามารถเดินร่วมทางกันไปฟันฝ่าอุปสรรคกันไปได้อยู่บ่เออเขาสิมีน้ำจิตน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเฮาอยู่บ่มีความเสียสละต่อเฮาอยู่บ่บ่แม่นให้เฮาเนี่ยเป็นผู้หญิงฝ่ายเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอ็ดอยู่คนเดียวผู้หญิงผู้หลังคนเนี่ยจ้ะพี่น้อง งานก็ทำผู้หญิงเฮาซุมื้อนี้ มันบ่คือสมัยซุมื้อแต่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ผู้ชายต้องหาเลี้ยงผู้หญิงต้องหาเลี้ยงครอบครัวสมัยซุมื้อนี้ผู้หญิงเฮาก็ถือว่าเก่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอีหยังที่ผู้ชายเฮ็ดได้ผู้หญิงเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง เออ งานก็ทำ เงินก็ต้องหา เออ ลูกก็ต้องเลี้ยงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ กับข้าวกับน้ำอาหารเสื้อผ้าจานชามอีหยังทุกอย่างก็คือ ผู้หญิงเอ็ดเบิดเนาะจ้ะผู้ชายเอ็ดหยังผู้ชาย ผู้หลังคนพี่น้องบ่เอ็ดหยัง กินแต่เหล้าไปทำงานอยู่ แต่ว่ามันกินเหล้าซุมื้อแหล้วจ้ะพี่น้องเนาะเออ แล้วกินเหล้าสูบยาเนี่ยนะจ้ะพี่น้องเนาะมันสิเอ็ดให้ ครอบครัวสถานะครอบครัวของเฮานี่มันบั่นทอนนะจ๊ะพี่น้องเอ็ดให้เริ่มร้าวเริ่มแตกไปทีละนิดทีละหน่อยเออแล้วสถานะทางการเงินมันส่งผลกระทบจังได เงินก็ร่อยหรอแม่นบ่พี่น้องถ้าเฮาเอาเงินนั้นไปกินเหล้าไปสูบยาผัวเฮาเอาเงินไปไปซื้อเหล้าซื้อยามากินเนาะจ้ะพี่น้อง เครียดหนักไปกว่านั้นก็คือคนที่เป็นเมียเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคิดบ่ตก บ่รู้สิเฮ็ดจังใดสิหาทางออกจังใดเนาะจ้ะพี่น้องเออ ต้องฝืนต้องยอมทนอยู่เออถึงแม้ว่า เอาให้ร้อยทั้งร้อยเลยจ้ะพี่น้องบ่มีผู้หญิงคนใดที่สิมัก หรืออยากให้ผัวเจ้าของไปกินเหล้าไปสูบยาหรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้อยู่ห้องอยู่เรือนอยู่นำกันมอๆแม่ๆทำมาหากินซอยกันทำมาหากินเก็บกำไปทีละเล็กทีละหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง พ่อบัดนี้พ่อเห็นสภาพผัวของตัวเองเป็นแบบนั้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เออ ผู้หญิงเฮามันบ่คิดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เกิดความเครียด เครียดแต่ว่าหาทางออกให้ตัวเองบ่ได้เพราะว่าหยัง ยอม ยอมยอมยอมทนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ยอมให้เขาเอ็ดให้เขากระทำอยู่กับเฮาแบบนั้นแหละฝ่ายเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง เออต้องนอนน้ำตาตกทุกมื้อนะจ๊ะคิดบ่ลงปลงบ่ตกนะจ๊ะพี่น้องสิเอ็ดจังไดก็ชีวิตดีนะจ๊ะพี่น้อง ชีวิตนี่มันเป็นของเฮาเลยจ้ะพี่น้องเออ เฮาอย่ามัวแต่ย้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะย้านว่าวันข้างหน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเฮาตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วเนี่ยอย่าไปมัวแต่เสียดายในสิ่งที่เฮาเลือกไปเนาะจ้ะพี่น้อง ในเมื่อว่ามื้อนี้เฮาเลือกตัดสินใจแล้วมื้อข้างหน้าเฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เฮาเลือกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เออ สิดีหรือบ่ดีก็สร้างนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้เลือกแล้วแต่ที่มาดามอยาก อยากมาแนะนำก็คือว่า เฮาต้องคิดเลยจ้ะผู้หญิงเฮาสิไปทนทนอยู่จมปักอยู่กับผู้ชายแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ มันมีแต่สิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเนี่ย มีแต่ความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าพูดถึงว่ามีแล้วมันบ่ดี สู้อยู่คนเดียวดีกว่าในมาดามว่าพี่น้องเออ เพราะว่าหยังสบายใจ บ่ต้องไปคอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มัน เออบ่ต้อง คือว่าสิกินอีหยังสิไปไสก็คือสะดวกสบายอะเป็นตัวของตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเออ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮาบ่ต้องมาคอย เกรงใจบ่ต้องมาคอยคิดถึงเขาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่คนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่คนเดียวแล้วก็ ใช้ชีวิต ทำ อีหยังก็สร้างเนาะจ้ะพี่น้องโดยตัวของเฮาเองเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้ด้วยของตัวเฮาเองบ่ต้องไปพึ่งพาอาศัยไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาเป็นผู้หญิงแล้วเฮาเป็นเมีย อย่าให้ผู้ชายเขามองว่าเฮานี่เป็นเพศที่อ่อนแอเนาะจ้ะพี่น้องต้องยอมเขาไปทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาต้องลุกขึ้นมาสู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสู้อย่าให้เขาดูถูกเฮาเออ เฮาเป็นผู้หญิง เฮาก็สามารถยืนหยัดด้วยลำแข้งด้วยตัวของเฮาเองได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จึงควรที่จะต้องฮักตัวเองก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วจังค่อยไปแบ่งปันค่อยไปมอบความฮักของเฮาให้คนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาฮักตัวเองบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อให้เฮาสิไปโหยหาหรือแสวงหาหรือมีคนรักมากอะ อยู่กับตัวเองบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าสิมีสามี ก็ต้อง คอยแต่ คือชีวิตนี่เป็นของฉันนะชีวิตฉันขาดเธอบ่ได้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ เฮาก็สิอยู่คนเดียวได้ แบบมันบ่นิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิมีแต่ความวุ่นวายในหัวใจของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออ ต้องคอยคิดคอยระแวงแล้วว่าเขาสิไปนั่นไปนี่เขาอยู่ไสอิหยังจังใดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออถ้ามื้อใดเฮาลองกลับมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลองกลับมามองตัวเฮาเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาคุยกับตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องคนส่วนมากมักไปคุยกับคนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ ไปคุยจับกลุ่มคุยกันนินทาแน่เออเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้แน่หยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ลืมเนาะจ้ะพี่น้องลืมลืมกลับมามองเบิ่งตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าชีวิตของเฮาเนี่ยที่เป็นอยู่ทุกมื้อเนี่ย สิเอาจังใดก็ชีวิตดีเนาะจ้ะพี่น้องเออ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเนี่ย ต้องเริ่มต้นเนาะจ้ะพี่น้องเริ่มต้นฮักตัวเฮาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่คนเฮาฮักตัวเองเป็นเนี่ย มันมีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้องเออมีประโยชน์ต่อตัวของเฮาเองนี่แหละ ฮักตัวเองเป็นเฮาบ่จำเป็นต้องว่าไปต้องไปต้องการหาความรักขอความรักจากไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่คนเฮาเนี่ยกลับมามองหันกลับมาฮักตัวเองให้เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยสามารถ ยืนหยัดหรืออยู่ได้ด้วยตัวของเฮาเองเนาะจ้ะพี่น้องบ่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยหรือไปแสวงหาโหยหาความรักจากไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ แล้วเฮาก็สิสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดที่แบบว่าตอนนี้กำลังประสบปัญหาอยู่กับชีวิตความรักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใช้สตินิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่า มักไผแล้วก็สิ ไปมอบกายมอบใจให้เขาเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในเมื่อว่าเฮาเคยพลาดมาแล้วเฮาก็ต้อง ทำอนาคตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนำอดีตมาแก้ไขมาปรับปรุงอนาคตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่าให้มันเป็นซ้ำๆซากๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอออย่าให้มันเกิดซ้ำๆซากๆคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนเฮาเวลาเจอความทุกข์หรือเจอกับปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องเฮาต้องใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มาใส่ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเฮาปัจจุบันและอนาคตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออคือจัง คนเฮาเวลาเจอความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเจอความทุกข์เรื่องหยังเรื่อง คือมื้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของความรักเฮาก็ใช้ปัญหา ที่เฮาเจอในเรื่องของความรักนั่นล่ะมาเป็นครูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาสอนเฮาสอนจิตสอนใจเฮาให้เฮาได้เรียนรู้ให้เฮาได้ใช้สติของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะได้คิดไตร่ตรอง ว่าชีวิตเนี่ยเฮาควรสิ ดำเนินหรือเดินต่อไปจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เออบ่แม่นว่า ก็เดินไปจั่งซั้นแหละสะเปะสะปะเซซ้ายเซขวาเซหน้าเซหลังก็ไปแล้วแต่สิเป็นไปเนาะจ้ะชีวิตคนเฮา ชีวิตเฮาเนี่ย มันเป็นของเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้องเฮาต้อง เลือกเดินและก็กำหนดเองเนาะจ้ะพี่น้องเออ บ่แม่นว่าสิให้โชคชะตาหรือฟ้ามาลิขิตเนาะจ้ะพี่พี่น้อง เฮาสามารถเลือกทำได้กรรมก็เกิดจากผลกระทำของเฮาเองนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเฮาเลือกคนที่ บ่ดีอืมมาเป็นคู่ครอง เฮาก็ต้องยอมรับแหละแม่นบ่พี่น้องว่าอนาคตเฮาสิเจอกับหยังเออถ้าเฮาเลือกคนดี เฮาก็ต้องยอมรับและก็รู้และก็เข้าใจว่าเฮาจะต้องเจอแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะในวันในวันแรกของเดือนแห่งความรักนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามก็อยากมาเล่า มาแชร์สู่พี่สู่น้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะเล่ากันปันกันฟังนะจ๊ะพี่น้องเนาะว่า ความรักกับธรรมะเนี่ยสามารถไปนำกันได้นะจ๊ะพี่น้องขอให้แต่ว่าเฮามีสติเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ รักคนที่ที่สามารถมา ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่แม่นสิมาแต่คอยบั่นทอนชีวิตจิตใจบ่แม่นสิไปมองแต่เรื่องของเซ็กเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ ต้องมันต้องประกอบหลายๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้บ่ได้หมายความว่าเรื่องเซ็กบ่มีความสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตคู่เนาะจ้ะพี่น้องมันก็มีความสำคัญและจำเป็นอยู่แต่ว่า บ่ได้บ่ได้เป็นเรื่องเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเฮาต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่าง เรื่องของชีวิตคู่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันกว่าเฮาสิมายืนอยู่ตรงจุดๆนี้ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ มันผ่านอิหยังมาหลากหลายมากมายจะปัญหาสารพัดอุปสรรคนี่โอ้ย มันบ่แม่นมันบ่ได้โรยมาโดยกลีบกุหลาบเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้คือนิยายหรือหนังในทีวีเฮาเนาะจ้ะพี่น้องชีวิตของคนเฮา สมบุกสมบันจ้ะพี่น้องเนาะผ่านฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคอิหยังต่างๆนานาเนาะจ้ะพี่น้อง คือจั่งชีวิตของมาดามเองก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะจ๊ะพี่น้องต้องอยู่ด้วยตัวเองให้เป็นฮักตัวเองให้เป็นก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วเราจั่งค่อยไป มอบไปแบ่งปันความฮักให้กับคนอื่นเนาะจ๊ะพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาก็อั่น ขอเล่าแชร์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์และก็ได้ข้อคิดจากสิ่งที่มาดามมาเล่ามาแชร์สู่ฟังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า